นู่นแหละเขาจะไปไหนแล้วทีเนี้ย โอ้โห จะไม่เข้าบ้านไปนอนเลยแอนจะนอนในนี้ใช่ไหมวันเนี้ย
Yeah.
เฮียเสียงบอก จะนอนในนี้เลยนั่นน่ะสวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆ จากฝั่งอังกฤษจ้ะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่จ้ะทุกคน อากาศหนาวจ้ะสี่องศาเช้านี้ที่อังกฤษจ้ะทุกคน สี่องศานะคะ เสียงรถม้า เพื่อนๆเอ้ย ได้ยินไหมคบคบคบอยู่นะรถม้าส่งเบียร์จ้ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ดอกกุหลาบนะคะ บางท่านถามว่าเหมือนดอกกุหลาบมากเลยมันคล้ายจ้ะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกกุหลาบจ้ะดอกอะไรจอยไม่รู้นะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างที่จอยได้บอกไปได้หลายคลิปอะจ้ะจอยเป็นคนชอบปลูกดอกไม้แต่ไม่รู้ชื่อเขาค่ะเนาะ แล้วก็ไม่อ่านหนังสือไม่ออกก็เลยบอกไม่ถูกจ้ะนะ เนี่ยจ้ะสวยให้ดูสีสัน แทนเอาจ้ะทุกคนนี่ สวยเนาะ นี่ตรงนี้ยิ่งสวยจ้ะนี่ ดูทุกคน บานแต่เต็มที่เดี๋ยวเขาก็ร่วงจ้ะ ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นหอม ให้ดูอยู่นี่แหละ ไม่รู้จะอวดอะไรจ้ะทุกคนอวดแต่ดอกไม้ในสวน นี่ แล้วก็วันนี้ก็ เป็นวันที่ดีของน้องแอน น้องแอนซื้อรถคันใหม่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนั่นแหละ เขาก็จะเอารถ มาให้น้องแอนเนาะ น้องแอนซื้อเองจ้ะ รถยี่ห้ออะไรนี่จอยไม่รู้นะเพื่อนๆนะ จอยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถจ้ะ จอยไม่ขับรถจอยก็จะไม่แบบ ไม่อยากจะรู้อะจ้ะว่ารถ ยี่ห้ออะไรพศอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่แหละสาเหตุที่จอยไม่รู้เรื่องรถแล้วไม่เป็นคนไม่ขับรถก็จะไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะจ้ะทุกคน น้องแอนก็ ซื้อเองนะ นางซื้อเองหาเงินซื้อเองไม่ใช่ซื้อเงินสดหรอกเพื่อนๆก็ดาวเอาเนี่ยแหละจ้ะนะดาวเอา แต่เป็นรถมือสองจ้ะจะมือสองมือใหม่ก็ เหมือนกันแหละสำหรับลูกจอยเนี่ยเอาเท่าที่ว่าแรงเขาทำงานได้อะทุกคนเนาะไม่ต้องไปจำเป็นต้องเอาแบบ รถใหม่ เป็นหลักแสน ไม่ใช่หลักหลักหมื่นกว่านี่ไม่ได้อะเพื่อนๆ เราต้องเข้าใจด้วยว่าเราทำงาน เงินเดือนเท่าไหร่ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเงินเดือนเราเท่าไหร่เนาะเราจะไปเอาแบบ อย่างคนอื่นเขามันก็ไม่ใช่ มือสองนี่ก็โอ้สุดยอดละ ไปทำงานละน้องแอน รถเขาก็จะมาส่ง น้องเขาช่วงเย็นๆแหละ จอยเลิกงานมาก็คงจะได้เห็นนะจ๊ะทุกคนเนาะ นั่นแหละอย่างที่บอกอะจ้ะ ซื้อรถใหม่ ซื้อรถคันแรก เนาะ ถ้าแบบมือใหม่เลยนี่มาจากแบบมือใหม่ไม่มีใครขับเนี่ยก็จะแพงจ้ะ แต่น้องเขาก็เอารถมือสองอะไรจ้ะเพราะว่าพวกจอยก็รถมือสองทุกคนหลายคนอยู่ คนที่นี่ก็หลายคนอยู่เขาซื้อรถมือสองกันก็ ขับได้ดีจ้ะทุกคนนะได้ดีเหมือนกัน หน้าจอยเป็นตุ่มภูมิแพ้นะเพื่อนๆเกสรดอกไม้เนี่ย เพราะว่า จอยทาครีมทาโลชั่นเอเซรั่มเสร็จ แล้วทาครีมกันแดดนะ ทีเนี้ย ครีมมันก็จะเหนียวๆใช่ไหมล่ะ พอแบบลมแรงๆพัดเกสรดอกไม้เกสรดอกไม้ต่างๆมารวมกันแล้วมันมาเกาะตามหน้ามันก็จะทำให้เป็นตุ่มผื่นขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ คือจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะจอยก็กินยาแก้แพ้จ้ะนะยาแก้แพ้เกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย กินอยู่จ้ะต้องกินทุกปีนู่นได้ยินเสียงเด็กไหม กรีดกรีดกรีดแล้วช่วงเช้ามาก็เด็กก็อย่างเงี้ยจะทะเลาะกัน ได้จ้ะเดี๋ยวยังไงเนาะรถ น้องแอนมาถึงยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจ้ะ จะถ่ายให้ดูว่ารถคันแรกของน้องแอน นะสวยไหม อะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆนะก็จะถ่ายให้ดูนั่นแหละ ว่ามันเป็นยังไงรถแต่ดูดอกไม้ต่อจ้ะดอกอันมันไอเนี้ยมันไม่รู้ชื่อต้นอะไรจ้ะแต่นี่แต่ฝรั่งที่นี่เขานิยมปลูกกันจ้ะมันจะเลื้อยลงเพื่อนๆจะใส่กระถางมันจะเลื้อยลง นะ อาจจะดูคล้ายๆต้นหญ้าแต่ที่นี่เขาชอบอย่างเงี้ยที่นี่เขาชอบธรรมชาติต้นเนี้ยจอยก็ไปขุดข้างทางมาจ้ะในตัวเมืองนี่แหละมันอยู่กับมันมันขึ้นอยู่กับไอ้ปูนอ่ะเพื่อนๆนะ คนเดินไปเดินมาจะเหยียบมันอ่ะ จอยก็เลยเอามาปลูก เห็นไหมสวย ดอกอันนี้จอยอยากจะเห็นมากเลยว่าหน้าตาเขาออกมายังไง มันคล้ายๆป๊อปปี้อ่ะเพื่อนๆนะชอบปลูกอันนี้ก็จะออกดอกสีชมพูม่วงๆเล็กๆเงี้ยจ้ะอันนี้ก็เหมือนกัน อากาศมันหนาวเพื่อนๆมันได้ตายเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าอันนี้นะถ้าปลูกนะถ้าปลูกลงพื้นนะมันก็จะเลื้อยตาม ตามกำแพงตามตามไอ้รั้วบ้านนะจ๊ะทุกคนเนี่ย นะต้นไอ้เนี่ยเนี่ย ประมาณนี้จ้ะ ตื่นเช้ามาก็เห็นแบบสีสันเย็นมาเลิกงานมาเหนื่อยๆก็เห็นสีสันดอกไม้ที่เราปลูกก็สดชื่นมีชีวิตชีวา ป้าจ้ะเย็นแล้วทุกคนจะพาไปดูรถของน้องแอนจ้ะรถใหม่ของน้องแอนใหม่ น้องแอนเก่าของคนอื่นเขาจ้ะ แล้วกัน รถน้องแอนจ้ะทุกคน รถของน้องแอนรถ
Come on then, get in.
เอานะเออ
Get in the passenger seat. I can't drive yet because I've got my uh,
เออ เออโอ้ดูข้างในดิเพื่อนๆรถน้องน้องแอนซื้อเองน้องแอนเนาะ
Yeah.
Wow.
ว้า วแอน
Come on then, Dad, sit down.
It smells new, doesn't it?
มือบอกให้พ่อนั่ง
Come on then, Mum, get in the back. Get in the back.
ฮะจะไป ไหน
Get in the back.
No, not going อย่าง next time no, you need take
Come on. No, because you need you want to film inside.
บอกให้เรามานั่ง นั่งนั่งเอา
Close the door.
บังคับให้แม่นั่งรถใหม่ด้วยอ่ะ เอานะ
See? Where you want to go, guys?
เอานั่นเห็นไหมล่ะ
Yeah, it's tidy, isn't it?
อืมรถ
Brand new windscreen,
Yeah.
brand new catalytic converter.
ว้าว ดีใจไหมแอน
Yeah, I'm all happy.
New car, the first new car.
Look at that, cup spaces. That's what we would have at a McDonald's.
โอ้นุ่นแมคโดนัลล์เลยเพื่อนๆ
<coughs>
See,
เออ
yeah, it's nice, isn't it?
Yeah.
อันนี้ too low แอน
Tidy, isn't it? The radio,
เอาไปอีก
Oh, my legs are long.
the radio that works.
เออ บอกให้ลูกจบไปนี่มัน
U S B port.
สั้นมากเลย
Yeah.
บอกให้เรา นั่ง
Charge your phone up.
Oh, this is nice.
สวยนะแอนนะดูสิ โอ้สี่ประตู นั่นน่ะพี่ใจ
You're working out, don't you? So you deserve it.
Yeah. Gonna get
ซื้อเอง
Right.
gonna get pillows, um, blankets.
Um,
อืมนะ
I'll move mine.
Yeah.
Um, do you want?
The boot.
เออ ให้ดูให้ดูบูทด้วยอ่ะดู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 
Look at the big space.
เออ big เลย big than your dad ฮะก็ท่าดีดีดีอันรถ
But I've got to put my trainers on.
ฟอร์ด ฟอร์ดจ้ะทุกคน รถน้องแอน นางกลัวจอยจะถ่ายไอ้ทะเบียนรถไงนางไม่อยากให้เห็นทะเบียนรถทุกคน สีขาวจ้ะ คันสีขาว ดูข้างหน้า ก็ประมาณนี้ นี่ฟอร์ดห้าพันปอนด์จ้ะนะ ซื้อแบบเงินดาวอะจ้ะ เงินดาว yes เพื่อนของแอนดี้เขาเขาขายอะจ้ะทุกคน
Clean, isn't it?
อืม สวยแอนดี้สวย
Good tire, nearly brand new tyres as well.
อืมจ้ะทุกคน งามดีอยู่ มาแล้วหนูดีใจ นางชอบสีขาวด้วย สีสีขาวสีดำสวย
And just give us a key a second.
อืมอ่ะดู
Oh no, there's no, there's no, there's no um, pump thing. Just go straight in. There's no lock on it. Just
อืมไอ้เนอะ
Yeah.
อืม big than you
I'm just gonna take my
Yeah. Just telling you that. Wow.
And you are uh can park in there.
I don't have to ask. Look, it's deep, isn't it? Deep boot space.
อืมน้องแอนก็จะถอยไปจอด
She's here.
ตรงตรงของพ่อนางนั่นนะ
Hey, Mike.
เขาโทรบอกน้องสาว บอกว่ารถนางมาได้แล้ว ดีอยู่เพื่อนๆ ใหญ่ดีอยู่
Really
Where where's
รถ
clean.
barbecue?
รถคันแรกนะรถคัน แรก
It's really clean, Mike.
รถคันแรก ของนาง จอยไม่ได้ซื้อให้นางนะเพื่อนๆนะ นางซื้อเอง ผ่อนเอง รถคันแรกของเขา ภูมิใจเพื่อนๆนะ
It looks brand new, doesn't it, though?
Look, look, there's Mum's vlogging.
นู่นนู่นนู่น สวัสดีน้องแอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถึงบอก อืม
Two cup holders for McDonald's.
มากำลังจะเข้าไปนั่งในรถละแล้วนางก็จะไปจอดตรงนู้นอืมเนี่ย
Um, first car.
นู่นนะนู่นนะพอดีใจ first car ดีใจลูกสาวมีรถ ถึงจะเป็นรถมือสองแต่ว่าสำหรับพวกจอยมันก็มีความสุขกับจ้ะทุกคนน้องเขาซื้อเองนะซื้อเองจ่ายเองจ่ายงวดเอง น่าจะห้าพันปอนด์แป๊บเดียวหรอกจ้ะ จ่ายทำงานไม่ถึงปีหรอกทุกทุกคน เพียนดีไปละนู่นน่ะยืนแท็กหาใครอ่ะแอน
My friends.
Your friend, you tell everybody now.
<laughs> Yeah.
เสียงหัวเราะเฮ้อบอกแย่เสียงบอกดูดินางจะขับยังไง ชินมือหรือเปล่าก็ไม่รู้เอ้าขับยังไงกันก็ไม่รู้ ยังใหม่ยังไม่ชิมันจะไม่ยังไม่ไอ้นี่เพื่อนๆเขายังแบบอะไรนะ ยังไม่ชินมือกับรถใหม่ของเขาอือฮะอืมไอ้นี่รถละ ถอยรถละทุกคน <laughs> ถอยที่จอดเขาจะจอดตรงที่พ่อเขาเคยจอดไงพ่อเขาไปจอดนู้นไกลเลยใต้ต้นใต้ใต้ใต้ต้นไม้นู่นนู่นเออมอง <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นตานางคาดเดาไม่ค่อยถูกเพื่อนๆอ่ะนั่นแหละ คาดเดาไม่ค่อยถูก เออ มองเออเออน่ะ นี่จอดตรงนี้ ดีใจมีรถเป็นของตัวเอง เราก็ดีใจด้วยอะจ้ะทุกคน นางบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับแม่ที่ทำงานบางวันน่ะนะ พาแม่ไปช้อปปิ้งบางวันด้วย ที่นางพูดนะออกมา
C D player as well, Joy.
เออ อันนี้ก็รายงานทุกอย่าง
Very smart. Sort insurance out tomorrow.
อืมมันเป็น ยอมออกจากรถจะนอนในรถไง You want to sleep in here? หืม You want to sleep in here?
No.
เออ
I mean, my mom's. I'm in my car.
อืมอวดเพื่อน
I'll show you.
<laughs> สถีค่ะ อวดเพื่อนใหญ่
My car.
เห็นไหมคะ
She's here.
She's here. My mom's filming. Okay.
Yeah, yeah, you're right.
<laughs>
Yeah,
Wait, wait, I'll, I'll show.
yeah.
Wait, I'll show you.
You โชว์ค่ะนะโชว์มี่
Okay.
<laughs> นี่เออเราลองนั่งมั่ง
It is the same as Poppy,
เออนี่พี่
but in white.
จอยไม่ขับจ้ะจอยเป็นคนที่ไม่หัดขับรถหนูหนูเดินถ่ายอ้อมใหญ่เลย บอกให้แม่มาถ่ายจอยก็ถ่าย
She's got her face.
โอ้ นะ
My mum's driving.
อืม นะ
Look, look at my car, Samantha.
<laughs> หนูดีใจเพื่อนๆนะจอยก็ดีใจเห็นลูกดีใจ
My mum's driving it.
<laughs> Yeah, I'm driving in my car park.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
เออ
Oh, thank you. I'll be driving to yours soon.
นู่นน่ะ
When I'm insured, I'll be down to yours.
นางจะขับไปหาเพื่อนนางนางบอก เออเพื่อนๆเลย
<laughs> Yeah, literally.
แล้วนางทำท่าทำทางขับใหญ่เลย ดีใจนะดีใจเสียงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใหญ่เลย เออแอน พอแล้วมันก็แกล้งแม่เอาให้เพื่อนดูใหญ่เลยว่าแม่นั่งฮะ <laughs>
All right. Well, I'll speak to
โอ้ออกอะทำท่านั่งแล้วเพื่อนๆทำท่านั่งแล้วพอพอพอเอาเข้าไปคืน
you.
นู่นแล้วเขาจะไปไหนแล้วทีเนี้ยโอ้โห จะไม่เข้าบ้านไปนอนเลยแอนจะนอนในนี้ใช่ไหมวันเนี้ย
Yeah.
เฮียเสียงบอก จะนอนในนี้เลยนั่นน่ะโอ้โหสวิงโอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> ออกมาพอ
That's it.
เออเอาเอาโดนปิดประตูดิลูกโดนเสียงบอกเอาบอก เอฟ ซี หน่อยบอกนี่ my new car ว่าไง
This is my uh, first car.
เออน่ะเขาบอก ดีใจนะครั้งแรกแล้วนะ
Yeah.
ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอยกับน้องแอนกับพี่แอนดี้แล้วก็น้องไม้ด้วยจ้าทุกคน บ๊ายบายค่ะ